งบสามแสนครับชอบรถทรงกล่องอยากได้รถทรงกล่องมีรุ่นไหนแนะนำไหมครับ
ครับ อืมโอเคครับ ก็รถทรงกล่องงบสามแสนมันน้อยมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ปีลึกอ่ะ
แล้วสมัยก่อนยิ่งไม่มีรถตรงนี้ด้วย
อืม ใช่ คนที่ผลิตรถทรงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นซูซูกิ
อืม
เท่าที่นึกออกนะ พูดถึงชื่อของตัวโมเดลก่อนที่อยากแนะนำ Nissan X-Trail ครับ ตัว Gen สองที
อืม
สามสิบเอ็ด
มันกล่องเหรอ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นทรงกล่องนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่ามันแนะคันนี้จะเป็นคันแนะนำว่าทำไมถึงแนะนำคันนี้นะให้ดูภาพว่ามันกล่องแค่ไหน
อืม
Suzuki เอ พี วี หลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก คันนี้จะเป็นรถแบบทรงกล่องมากๆ แล้วก็ทรงสูงด้วย ซึ่งตัวนี้ทำตลาดเป็นโมเดลเอาจริงนะเป็นเป็นพื้นฐานที่มาเป็น Suzuki Ertiga ต่อมา
อ๋อ
แล้วก็เป็นรถสมัยนั้นก็เป็นอินโดนีเซียนำเข้ามาจากอินโดนีเซียอ่าซึ่งเป็นทรงแบบรถตู้เจ็ดที่นั่งมากับเครื่อง หนึ่งจุดหก แล้วก็ปัจจุบันก็ยังขายกันอยู่ไม่เกิน สามแสน
อืม
อืมตามงบเลยก็คนเล่นค่อนข้างเยอะเอาไปแต่งก็เยอะ อันนี้ก็แนะนำเดี๋ยวว่ากัน รุ่นอื่นๆที่มีพอนึกออกก็อย่าง Toyota บี บี แต่พวกนี้จะเป็นรถแบบนำเข้าหรือจดประกอบ
อืม
เลยแบบมันไม่ค่อยอยากแนะนำอ่ะเพราะว่าเวลาคุณจะเล่นจริงๆ คุณต้องไปดูเรื่องเอกสารอีกเยอะ
อืมการเข้าถึงมันยากกว่า
เนาะ ใช่ แต่ถามว่ามันมีรถที่แบบถูกกฎหมายไหมมี แล้วก็มันก็เป็นรถที่แบบ Toyota ใช้เครื่อง หนึ่งจุดห้า ของ Vios อะไรอย่างเงี้ย อันที่ตัวสำหรับ Toyota บี บี นะ มันก็ถ้ามันเป็นรถที่ถูกกฎหมายมันก็น่าเล่นอยู่ครับ
หนึ่ง เอ็น แซด ไหมยุคนั้น
ใช่ ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ Nissan Cube
อืม
มันก็เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นรถทรงกล่องแล้วก็ราคาอยู่ช่วงประมาณ สามแสน แต่ว่าก็มีปัญหาเหมือนกับ Toyota บี บี ช่วงนั้นมีปัญหาเรื่องการจดประกอบเยอะด้วย แล้วเขาเหมือนเขาถอนการที่แบบใครทำผิดกฎหมายอะไรพวกเนี้ยที่นำเข้ามาช่วงจดประกอบนั้นนะถอนไปเยอะเหมือนกัน
เป็นช่วงเหมือนเป็นช่วงออกมาตอนที่มันคาบเกี่ยวเปลี่ยนกฎหมายเนาะ
อืมพี่พอจำได้ประมาณนั้นอ่ะใช่แล้วนิสสันคิวก็หายไปเลยเลิกไปหมดเลยเพราะว่าช่วงนั้นหูแบบกำลังบูมเลยนำเข้ามาเยอะๆเลยแล้วแบบมาจด
เรื่องจดประกอบ
แต่งกันเต็มเลย
ประกอบเออเต็มเต็มเลยติดคิ้วติดขนตาตอนนั้นสมัยนู้นพี่ยังจำได้เลยตอนนี้ก็หายหายไปเยอะแล้วแต่ก็ยังมีคนเล่นเฉพาะกลุ่มอยู่จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่ดูเอกสารอ่ะพี่เลยก็พูดเฉยๆแต่ไม่แนะนำเท่าไหร่เหมือนกับ Toyota บี
อืม
บี อีกอันนึงก็จะอาจจะปีลึกหน่อยก็อย่างเช่น Suzuki Caribbean หรือว่าตัว Mitsubishi Pajero Pajero เลยนะไม่ใช่ Pajero Sport นะ Pajero ตัวแรกเลยอ่ะเอออันเนี้ยราคามันก็แบบมันก็ปีเก่าไปน่ะปีเก้าสิบแล้วอ่ะ
ปาเจโร่ตัวแรก อันนี้อันนี้ผมว่าราคาจับได้ทรงกล่องแน่นอนแต่ว่าทำแน่นอนเหมือนกัน
อืม อ่ามันต้องทำแน่นอนอ่ะยังไงก็นะต้องทำแน่ๆปีรถปีเก้าสิบแล้วแล้วก็ไอการทำของรถปีเก้าสิบมันก็ต้องเป็นเฉพาะทางหน่อยด้วยอ่ะเพราะนั้นเลยแบบถ้าพูดถึงทั่วๆไป
ต้องศึกษาเยอะ
ใช่ก็เลยไม่ค่อยอยากแนะนำก็เลยมาจบที่อยากแนะนำสองรุ่นก็คือ Nissan X-Trail ครับตัว ที สามสิบเอ็ด หรือ Gen สอง ตัวเนี้ยอันนี้เดี๋ยวจะแนะนำว่าดียังไงอ่ะมาที่ตัว
อืม
Nissan นี้ก่อนก็ Nissan ตัวเนี้ย X-Trail อ่ะจริงๆอ่ะสำหรับพี่อ่ะตัว ที สามสิบเอ็ด อ่ะพี่เคยแอบมองไว้ด้วยเป็นรถที่ทรงสวยมากคันหนึ่งทรงกล่องแล้วก็ถ้าคุณได้ตัวที่มันเป็นสีขาวดำอ่ะเป็นสีขาวใช่ไหมแบบตัวคิ้วมันเป็นสีดำหรือตัว minor change อ่ะ
อืม
แล้วมีแบบพวกสปอยเลอร์ข้างหลังไปลองหาดูนะ X-Trail ที สามสิบเอ็ด สวยมากๆมันเหมือนรถ robot เหมือนแบบเฉพาะสีขาวด้วยนะอันนี้พี่เคยเห็นที่เขาทำกันอ่ะสวยจริงๆตัวเนี้ย ที สามสิบเอ็ด เขาจะใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรครับก็คือ เอ็ม อาร์ ยี่สิบ หรือว่า เครื่อง สองจุดห้า ก็จะเป็น คิว อาร์ ยี่สิบห้า ซึ่งพวกนี้ก็อยู่ในกับเทียน่าครับ เพราะฉะนั้นอะไหล่ part ทั้งหมดกับเทียน่าร่วมกันได้ ทั้งเครื่องและเกียร์
อืม
ไม่มีปัญหาเรื่องการซ่อมเซียงกงมีเยอะ <coughs> สิ่งที่ต้องระวังบน ที สามสิบเอ็ด ก็คือเรื่องของ part body ครับ part
เบิก
หายากแล้ว
เบิกอย่างเดียว
part body มันหายากครับ แล้วมันถ้าเกิดมันพังมันแตกมันแพงครับ ไปหาของสวยๆใส่ก็ยากครับ แพงอ่ะ เอาจริงๆเลย
อืม
part body แพงมากสำหรับ ที สามสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเรื่องความสวยงามเรื่องรถเรื่องการซ่อมเรื่องการใช้งานพี่บอกเลยมันมันซ่อมไม่ยาก ในเงินงบ สามแสนเป็นรถที่ดีรถใหญ่ด้วย เอล ดี segment อะเทียน่านะ
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าขับดีขับสบายอาจจะกินน้ำมันหน่อยอย่างที่พูดเราพูดกันเสมอๆว่าเทียน่าอย่างนั้น เจ สามสิบเอ็ด เจ สามสิบสอง กินน้ำมันอ่ะตัวนี้ก็เครื่องเดียวกันอ่ะกินน้ำมันเหมือนกันครับก็ได้ประมาณสิบโลลิตรเก้าโลลิตรสิบเอ็ดกิโลลิตรแต่เรื่องความสวยและความใหญ่ของ body รวมถึงฟังก์ชันการใช้งานจัดเต็มมากกับสำหรับ X-Trail ที สามสิบเอ็ด เพราะนั้นก็เคยแนะนำข้อระวัง
อืม
<coughs> ถ้าเรื่องปัญหาของเครื่องยนต์ของเกียร์ก็จะบอกว่าเหมือนเดิมเป็นพวกคอยจุดระเบิดอ่าแท่นเครื่องไม่ค่อยมีนะหัวเทียนคอยจุดระเบิดพี่ว่ามันจะเป็นหลักอืม
เห็นได้ไม่ยาก
ใช่ใช่เหมือนเหมือนเทียน่าเลยเกียร์ก็ตามสภาพบางทีก็ซ่อมกันได้ก็ overhaul เกียร์เหมือนมีคนถามด้วย overhaul เกียร์อะไรคืออะไรก็คือแบบการผ่าเกียร์นะแล้วก็การแบบ
เปลี่ยนเฟือง
บิวอ่าบิวภายในใหม่
เปลี่ยนซีล
มันมี overhaul แบบเรียกว่าล้างอย่างเดียวก็ก็สะอาดก็กลับมาดูดูตามความสมบูรณ์อ่ะหรือว่า overhaul แบบเปลี่ยนบางอย่างเปลี่ยนซีลนั่นแหละทำให้ซีลมันแบบเหมือนเป็นซีลใหม่อ่ะ อืมคราวนี้พวกน้ำมันอะไรก็ซึมยากพวกอากาศอะไรเงี้ยมันก็เสื่อมคุณภาพยากคือข้างในพอล้างสะอาดมาก็เหมือนใหม่เลยครับนี่คือการ overhaul เกียร์คือผ่าเกียร์นั่นเองอันนี้ก็จะจบไปครับสาม
อืม
ที สามหนึ่งข้อระวังเดียวเลยคือ body part แล้วไปหารถสวยๆให้ได้ในงบ สามแสน หาได้ครับ ที สามหนึ่ง นิดโมเดลแล้วนะอ่าต่อมาก็คือตัว Suzuki เอ พี วี หนึ่งหก ครับไอ้ Suzuki เอ พี วี อันนี้จะมาเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตร
อืม
ตัวเนี้ย หนึ่งจุดหก ลิตรกำลังอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสอง แรงม้า จะบอกว่า Suzuki เอ พี วี ใช้ part เครื่องยนต์เกียร์แบบเดียวกับ Suzuki Carry
อืม
อืมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเหมือนหาปัญหาเหมือนกับของอ่าตัว X-Trail ที สามสิบเอ็ด เลย คือต้องระวังเรื่อง part body อะไร body part
อืม
อย่าไปเฉียวอย่าไปชนอย่าไปอะไร คือมันหายากตรงนั้นแต่ถามว่าเรื่องการซ่อมของอะไรอะไรทุกอย่างเนี่ยมีครับเพราะมันใช้กับ Carry มันหากันได้ แล้วก็ เอ พี วี อาจจะหาอะไรยากกว่านิดนึง เพราะมันจะพึ่งเซียงกงไม่ได้เท่าไหร่ครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเรื่องของอินโดนีเซียครับรถอินโดนีเซียนำเข้ามาเพราะนั้นจะอยู่ในตลาดประเทศไทยเป็นหลัก
อืม
แล้วก็มันจะมีตลาดเฉพาะอยู่แหละ ไม่รู้เซียงกงอินโดนีเซียมีหรือเปล่านะ ก็ลองไปหาดู แต่คิดว่า part อะไรเนื่องจากมันร่วมกับ Carry เพราะนั้นเรื่องการซ่อมหรือทำอะไรอ่ะบางทีบางคนเขา ไปทำเครื่องใหม่ด้วยซ้ำไหมเขาก็รักในความ
อืม
boxy ของ เอ พี วี เพราะนั้นลองดูความความ boxy ของ เอ พี วี น่าจะหลายคนจะชอบครับอ่ะอันนี้ก็ขับได้มีให้เลือกนะทั้งเกียร์ห้า speed แบบเกียร์ธรรมดากับ สี่ เอ ที บางคนชอบขับ ห้า เอ ที เพราะว่ามันตามเท้ามากกว่า
อืม
แล้วก็จริงๆ ห้า เอ ที ก็จะประหยัดน้ำมันมากกว่า สี่ เอ ที อืม สี่ เอ ที ก็จะมีความอืดหน่อยๆแต่ก็ขับได้เรื่อยๆครับก็เหมือนซูซูกิทั่วไปที่ใช้ สี่ เอ ที อ่ะอืมปัจจุบันยังมีตัว สี่ เอ ที อยู่เลยคิดเอาแล้วกันของ
อ่า
ของซูซูกิเนาะอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้รถมันก็จะติดความอืดหน่อยเพราะว่าความทรงสูงเนี่ยมันแบบต้านลมมากอ่ะแล้วก็ก็แรงมันก็แค่เก้าสิบสองม้านะก็ค่อยๆวิ่งไป
ใช่
เอ พี วี แต่ว่าพี่คิดว่าหลายคนชอบเรื่องความอเนกประสงค์อืมแล้วก็ทรงรถแบบ boxy ครับมีคนแต่งสวยๆเยอะด้วยนะ
อืม
กับ เอ พี วี อ่ะนี่เป็นสองโมเดลที่อยากแนะนำในงบไม่เกิน สามแสน สำหรับหารถทรงกล่องอ่ะครับผม